หากคุณรู้จุดจบของตัวเองล่วงหน้า คุณจะทำอย่างไร บิเบียนา เจ้าหญิงผู้สืบทอดเชื้อสายจักรพรรดิผู้สูงส่งแต่กลับต้องเร่ร่อนอาศัยอยู่ตามท้องถนน เมื่อมีอายุได้สิบปี มีคนค้นพบว่าเธอมีเชื้อสายพระราชวงศ์ และนำตัวเธอหวนคืนสู่พระราชวังอีกครั้ง ทว่าสิ่งที่รอคอยเธอมาโดยตลอด กลับไม่ใช่ช่วงชีวิตอันราบรื่นอย่างที่เธอใฝ่ฝัน แปดปีต่อมา จักรพรรดิจำเป็นต้องสละบัลลังก์ให้แก่พระราชธิดาของตนเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น ซึ่งพระองค์มีเพียงสองทางเลือก ลิเลียนผู้ที่พระองค์ทรงเลี้ยงดูมาอย่างหวงแหนดุจไข่ในหิน ทั้งที่ไม่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันทางสายเลือด ต่างกับบิเบียนาพระธิดาแท้ๆผู้ไม่เคยได้รับความรักมาตลอดสิบปีที่ผ่านมา ลิเลียนมั่นใจว่าจักรพรรดิที่รักและหวงแหนเธอมาตลอดจะไม่มีทางทอดทิ้งเธอเป็นอันขาด ต่างจากบิเบียนาที่รู้สึกกังวลเป็นอย่างมาก เพราะไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรถึงจะได้รับความรักจากบิดาของตน ถ้าไม่ถูกเลือกก็จะต้องถูกบูชายัญ แต่ถ้าถูกเลือกที่จะได้รับความพิทักษ์ในฐานะเจ้าหญิงรัชทายาท ท้ายที่สุดแล้วจักรพรรดิจะเลือกผู้ใด คำตอบก็คือบิเบียนา ในฐานะที่ลิเลียนต้องกลายเป็นเครื่องบูชายัญ ถึงอย่างนั้นนี่กลับเป็นการตัดสินใจที่เลวร้ายที่สุดสำหรับบิเบียนาเลยก็ว่าได้ ลิเลียนดันรอดชีวิตมาได้และคนที่ตายกลับเป็นบิเบียนา ซึ่งเป็นตอนจบที่หักมุมอย่างคาดไม่ถึง ทำไมฉันถึงต้องกลายมาเป็นบิเบียนาที่น่าสงสารจากนิยายเรื่องนี้ด้วยล่ะ ถ้าขืนยังอยู่ในพระราชวังตามเนื้อเรื่องนี้แล้วก็ถือว่าเสี่ยงไม่น้อยเลยนะเนี่ย เจ้าหญิงเพคะ ถึงเวลาเตรียมตัวแล้วเพคะ ลิซาเบธ เฮ้ย สวยไปแล้วได้อะไรอีกไม่นานก็ตายแล้วนี่ นิยายเล่มนี้บอกว่า เบียนาอายุไม่ถึงสิบแปดก็ตายแล้วนี่นา ลิซาเบธแค่นี้ฉันยังสวยไม่พอเหรอ เจ้าหญิงบิเบียนาของพวกเราเลยโฉมที่สุดแล้วเพคะ บิเบียนา ฉันเกลียดชื่อที่ถูกตั้งขึ้นอย่างลวกๆนี่ชะมัด น่าหงุดหงิดจริงๆ ฉันไม่ชอบชื่อนี้เอาซะเลย เพคะ เจเจ้าหญิงทรงไม่โปรดที่หม่อมฉันเรียกชื่อท่านหรอเพคะ มะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนั้น ลิซาเบธดีไปหมดทุกอย่างเสีย เสียแต่ว่าเธอมักจะอ่อนไหวง่ายไปหน่อย อาแฮมไม่ได้สิ ฉันต้องทำตัวเป็นเด็กดีเข้าไว้ ไม่อย่างนั้นทุกคนจะมองว่าฉันเป็นเด็กเหลือขอไปซะหมด พี่ลิซาเบธคะ พวกเราจะไปไหนกันเหรอคะ ไปเข้าเฝ้าฝ่าบาทยังไงล่ะเพคะ อ๋อ ฝ่าบาทก็คือพระบิดาของท่านนะเพคะ หม่อมฉันคงใช้คำที่ยากเกินไปสินะเพคะ ไม่เลย ฉันรู้ว่าฝ่าบาทแปลว่าอะไร เจ้าหญิงทรงสลาดเสลียวจังเลยนะเพคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปกันเลยไหม อะ ปะปล่อยฉันลงนะ เพคะ เออ ท่านทรงเกียรติหม่อมฉันมากเลยสินะเพคะ ถึงหม่อมฉันจะเป็นสาวใช้ได้ไม่นานแต่ มาไม่ใช่แบบนั้น ตอนนี้ฉันก็อายุตั้งสิบขวบแล้วนะ ฉันเดินไปเองได้น่ะอ๋อเข้าใจแล้วหม่อมฉันจะปล่อยท่านลงเดี๋ยวนี้เพคะ อย่าแสดงสีหน้าช้ำใจแบบนั้นสิ ฉันยิ่งรู้สึกผิดนะเนี่ย ตอนนี้ฉันเองก็ตัวหนักไม่ใช่เล่นๆแล้ว ฉันกลัวจะทำให้พี่เหนื่อยซะเปล่าๆ แต่ถ้าเวลาเหนื่อยฉันจะขอให้พี่อุ้มก็แล้วกันนะ เฮ้ยทำตัวเป็นเด็กนี่ลำบากซะจริงอ๋อได้สิเพคะ ถ้าอย่างนั้นไปกันเลยไหมเพคะ
นี่ นางสามัญชนได้ยินว่าก่อนหน้านี้เธอเร่ร่อนพเนจรอาศัยอยู่ตามท้องถนนมาก่อนนี่ เหม็นสาบชะมัด อี๋ จะอ้วก
เฮ้ย เด็กผู้ชายไร้มารยาทตรงหน้านี้คือเจโน พี่ชายคนที่สองของฉันเอง อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย